ครับสวัสดีครับวันนี้นะฮะน้าชัยนำภาพสวยๆนะฮะความเป็นอยู่ของชาวเกษตรกรนะที่ทำสวนพริกนะฮะของ นะฮะจังหวัดเชียงรายจังหวัดพะเยานะครับ อ๋อพะเยาเชียงคำนะครับ อ๋อแล้วน้ำนี่ดูดมาจากนู่น
ค่ะน้ำมาจาก
เหรอคะ อ๋อแล้วก็ไหลมานี่เหรอแล้วก็ไปป่าพริก
น้ำเหมียงนู่นน้ำเหมียง
อ๋อน้ำเหมือง โอ้สวนพริกสวนพริก
สวนพริก
อ๋อเนี่ยเหรอ
คือมันไม่ได้น้ำมันก็เหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวแห้งแห้ง
เออมันไม่ได้น้ำเหี่ยวเหี่ยวแห้งๆ
เออ
น่าอะไรกระหล่ำฮะ นะกระหล่ำ
จ้ะ
ปลูกแซงไปในพริก อ๋อนี่คืออาการของขาดน้ำ
หาน้ำ
น้ำพอแห้งไหมครับ
อ๋อ
น้ำแห้งไหมครับสะ
แห้งแห้ง
แห้งแล้ว
แห้งอยู่
โอ้ยแล้วมันจะพอกับการลดพริกเหรอ
ก็ ว่าถ้ามันแห้งมันก็มีขึ้นมาเราหยุดมันก็มีขึ้นมา
โอ้ โอ้เดี๋ยวถ้าว่านั่นมันก็ออกมามั่งอะไรมั่งอะไรเนาะแต่ว่ามันก็ไม่พอใช้เนาะ
จ้ะ มันไม่มาพอใช้
โอ้ต้องต่อท่อมาปึ๊บปึ๊บ นะฮะปลูก
ต่อท่อมาโน่นมาจากโน่น
เออนี่ก็คือเป็นนาข้าวแล้วเนาะ เดี๋ยวไปอีกประมาณ2 เดือนก็ทิ้งกัน แล้วก็ปลูกข้าวต่อใช่ไหมคะ
ปลูกข้าวต่อแล้วก็ ข้าวออกก็ปลูกพริกต่อ
เออแล้วก็มาปลูกพริกต่ออีกตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนเมษาเล่าแล้ว
จ้ะ
เออ
นี่มันเนี่ยมันกำลังจะมีเม็ด
มีเม็ดมีหน่วยแล้วนะฮะ
มีเม็ดมีหน่วยแล้ว
เออเริ่มแล้วนะแต่ว่ามันก็ต้องการน้ำเนาะ นี่คืออีกแปลงหนึ่งนะฮะใช้วิธีการ แบบ ปู ฟางข้าวนะฮะให้ความชุ่มชื้นกับพริกแต่มันก็ยังไม่พอฮะ เออไม่พอ นี่อะไรฮะเนี่ยสาย
อ๋อคือว่ามีหมามา
กัน อ๋อกันหมากันแมวไม่ใช่กันนะชัยใช่ไหม
ไม่ใช่
อุ้ยที่พูดนะชัยไม่ใช่หมาฮะ
กันหมากันแมวมาขี้มา
อ๋อ อ๋อมาเข้ามาทำร้ายพริกเรา อ๋อวิธีการให้น้ำก็คือ ปล่อยน้ำมาทางสายน้ำหยดปล่อยไป
โอ้ย
ไม่ได้ตีสปริงเกอร์เนาะนี่ถ้าว่าเปลี่ยนเป็นระบบตีสปริงเกอร์จะดีมากเลยเนาะ มันจะได้เปียกชุ่มชื้นถึงเลย ปูการปูฟางข้าวก็เหมือนแต่ว่ากันหญ้าด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อกันหญ้าไม่ให้ขึ้นด้วย
กันหญ้าแล้วก็
เออสร้างความชุ่มชื้น
ให้ พริกมันงาม
เออ นี่ถ้าได้ใช้สายยางตีสปริงเกอร์มันจะดีกว่าหรือถือสายยางรถอาบไปด้วยเลยเนาะ
ใช่
เออ
ฮะ
เดี๋ยวเราไปดูกันครับ หา ไปไหน
น้ำมันหน้าหมา
อ๋อไปดูเลย ไปดูเลย เดี๋ยวถ่ายทำตรงนี้เขากำลังเก็บเหรอ เขากำลังเก็บเอาไว้ อ๋อกำลังเก็บ
ไปดูพริกแปลงที่ไม่สวยไงจะใช้ยาอะไร
อ๋อได้เดี๋ยวจะนี่เขาเก็บพริกแล้วทำอะไรเนี่ย
เก็บ หน่วยเราแหละ
อ๋อหัวหน่วย ลูกสวนเรานะ อ๋อเดี๋ยวไปแอบดูที่ว่ามันเป็นไงเขากำลังเก็บเหรอ เออย่องไปดูย่องไปดู ยกมาดูยกมาดู คุณพี่ก็ใจดีมากเลยดูผาทุกสวนเหมือนกันแหละหัวหน่วยของเราน่า จะเป็นหัวหน่วยของเกษตรนอกฤดูของคุณพ่อด้วยล่ะนะสมาชิกทั้งหมดเท่าไหร่ได้ฮะ ที่เนี่ยเท่าไหร่ได้ที่เนี่ยเท่าไหร่
300 กว่า
300 กว่าคนเว้ย เรียบร้อย คุณพ่อครับ เอ้าเจอตำรวจด้วยอะนั่นนะ ตำรวจมาช่วยเก็บพริกไง ตำรวจมาช่วยเก็บพริก ไอ้หนูมาทำอะไรอยู่เนี่ย ฮะ อ๋อมาเล่นอ๋อมาดูแม่เก็บพริก โอ้ยสุดยอดเลยว่ะ โอ้โหนี่หน้าเกษตรตัวจริง โอ้เรามาดูการเก็บพริกกันครับ ของชาวสวนชาวไร่ อ่ะสวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีครับ
คุณพี่หมวด
ครับ
สวัสดีนี่โอ้โหให้ผู้หมวดออก รายการสักหน่อย
ผู้หมวดมา
นี่ หล่อเท่
ตรวจมา
ตรวจความเรียบร้อย <laughs> โอเค เรามาดูกันครับว่าวิธีการ เก็บเหรอฮะเนี่ย
เก็บครับเก็บ
เก็บเหรอโอ
แต่มาได้เรื่อง มันกำลังนี่อยู่นี่พักกาดนี่
้
พวกไม่ช่วยเลยแปลงเนี้ยต้องใช้ยาชีวภาพแล้ว
อุ้ยอย่าพูดไม่เฮ้ยกำลังสวยสิ <laughs> ไม่สวยได้ไงเม็ดยาวเป็นคืบ เดี๋ยวไปดูดิเขาเก็บพริกกันยังไงเนาะ เนาะพ่อนะ
ครับไม่ยากหรอก
ดูหน้าละ คุณพ่อต้นอะไรนะปลูกแทรกกับพริกนะ
อันนี้ผักคะน้าอะไรนะ
<coughs> พังคะน้าเหรอคุณพ่อ
อันอย่างนั้นแม่นอันนี้ยาย
บรอกโคลี
บรอกโคลี
เรามาพบ
มันล่ำไปเห็นแล้วมันหมดอายุ
กับเกษตรตัวจริงเลยนะฮะนี่กำลังเก็บพริกปลูกได้ประมาณกี่เดือนแล้วพ่อ
ประมาณ3 เดือนแล้ว
3 เดือนแล้ว โอ้3 เดือนแล้ว โอ้ยคุณพ่อเท่ด้วยอะคุณพ่อเกาะหัว เห็นแล้วเท่มากเลยอะแล้วกลับไปนี่เราเจาะมั่งดีกว่า สุดยอด
หลานให้
อ๋ออาศัยให้ <laughs> ถูกใจ
หลานเอาที่ให้นี่ นั่นแหละ ต้องตามใจหลาน
ถูกใจ ทำอะไรก็ได้เพื่อหลาน
เพื่อหลาน
แต่เราทำอะไรก็ได้ไม่เพื่อลูกบางที <laughs> ไม่รักด้วย
หลานเอาใจให้ก็ต้องให้ครับมันมั่นใจ
<laughs> แต่ละ แต่ถ้าหลานนี่ได้หมดเนาะ
ได้หมด
เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะโอ้ต้องขยับร่มด้วย ถ้าร้อนเราก็หนีไปเรื่อยๆ อ๋อนี่คือการเก็บ พริกนะฮะสายพันธุ์อะไรนะ
อัมพวา
อัมพวานะฮะพริกเขียวนะฮะปลูกแล้ว2
เพราะว่า
เดือนเกือบ3 เดือนนั่นแหละ2 เดือนฝ่าแล้วก็เปิดบริสุทธิ์เหมือนกันนี่เปิดบริสุทธิ์ป่ะเนี่ย เก็บครั้งแรกเหรอ
ครับครั้งแรก
โอ้ครั้งแรกทั้งนั้นเลยเอ๊ะวันนี้มันเป็นอะไรเนาะเจอแต่ครั้งแรกหมดเลย นะฮะ เจอพบรักครั้งแรกหมดเลยอ่ะ โหแต่ยอดสวยมากเลยเนี่ย พอจะได้อยู่
ขาดน้ำ
โอ้แต่ขาดน้ำเนาะ
ยังไม่ได้สูบใส่มันเนาะ
ขาดน้ำ เนี่ย
หิวน้ำแล้ว
มันหิวน้ำ เม็ดยาวเป็นศอกเลย
นี่แน่
เม็ดสวยมากเลย
ขาดกำไร
เนาะ โอ้โห
ยังคนรักในแห่งนายสายันเนาะ
โอ้ยคุณพ่อร้องเพลงโอ้ยคุณพ่อร้องเพลงเป็นด้วย
โอ้โห
คุณพ่อ
ตอนอยู่เวียดนามทำอะไร
ฮะ โอ้ยคุณพ่อเป็นนักร้องเก่าใช่ไหมอดเกือบตายเลยใช่ไหม
ตาย
ตอนอยู่เวียดนามมันเป็นนักร้อง
คุณพ่อร้องเพลงให้ฟังสักเพลงดู
โอ้ไม่ได้หรอก
ใจลอกแล้วปะทุก
ร้องค่ะร้องได้อยู่ก็ต้อง
ตะกี้คุณพ่อขอร้องเพลงอะไรวะ
ได้นานๆท่อน
เมื่อมองฟ้าหม่นได้ไหมพ่อ
ไม่ได้ครับไม่ได้
ทำไม่ได้อ่ะ ก็ได้เดี๋ยวน้าชัยร้องฟังดีกว่า แล้วก็ไปเปิด YouTube ฟังนะ แล้วก็ดูพริกสวยๆไปด้วยฮะวิธีการเก็บพริกนะใน โครงการนะฮะ ปลูกพืชนอกฤดูนะฮะของคุณพ่อดร.ปรีชาไก่แก้วนะฮะสนับสนุนโดยพรรคมิติใหม่ มาดูวิธีการเก็บผลผลิตพริก สายพันธุ์ อะไรนะน้อง สายพันธุ์ อัมพวาไม่มีโกนะ
รุ่นนี้ไม่มียี่ห้อ
เรื่องนี้ไม่มียี่ห้อ นะฮะดูเก็บเหนื่อยเหมือนกันนะต้องใช้ร่มด้วยเนาะ ร้อนนะเนี่ย บรรยากาศ ดูวิธีการเก็บพริกฮะ นะหัวหน่วยของเรามี300กว่าท่านนะสมาชิก ทางว่ามนคิดถึงอุบล บ้านแฟนไม่พบแม่ตาสั้นแล หน้าแฟนมาแล้วตั้งโดน ทอดทุนหัว บัวเมืองอุบล เทียนพรรษาเจอหน้ามน สาวอุบล ก็เงียบหาย มองฟ้ามน มันแสงมันเข้านะฮะน้าชัยก็เลยไม่ ร้องไม่เป็นเลยทีนี้นะดูฮะดูเขาเก็บกัน เขาเอาแต่เม็ดแก่ๆใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ไม่รวบหมดเนาะ
ไม่รวบหมด
ต้องหาเม็ดที่แก่ๆ
ครับ
เม็ดอ่อน
เดี๋ยวถาม หัวหน่วยเราดีกว่า ครับในหนึ่งไร่เนี่ย พริกเนี่ยลงทุนประมาณเท่าไหร่ฮะ
โอ้
ประมาณ
ลงทุนเหรอ
ครับ
ประมาณ
20,000ได้ไหม
ประมาณนั้นอ่ะ
ปุ๋ยยา
ปุ๋ยยาไม่ถึง
ประมาณ 2,000 3,000 แล้วทำไมมันต้อง 20,000 นะฮะ เรารวมค่าแรงรวมอะไรด้วยใช่ไหม
ถ้ารวมค่าแรง
กว่าจะได้เก็บเนี่ย
อันนี้ก็ซื้อนี่
ฟางข้าวฟางข้าวนี่นะ ประมาณ 20,000 ในการลงทุน ต่อหนึ่งไร่ แล้วเวลาขายนะฮะ
ขาย ก็ได้หลักหมื่น
ขายได้หลักหมื่นแสดงว่าขาดทุนเหล่าเลย แหลวกันเบื่อ ลงทุน 20,000
ขายก็ต้องหลักแสนสิ
แหมล้อเล่นอะไรก็ว่าไปนะชายตกใจหมดเลยลงทุน20,000ได้10,000เดียวเนี่ยนะตายเลย
แต่ละคนนี่แต่ละปีนี่ไม่ต่ำกว่า2-3 แสน
แม่นบอก
แม่นพี่กะ
ต่อ หนึ่งไร่นะ
ถามดูไม่เชื่อถามดู
โอ้ถือว่าใช้ได้อยู่เนาะอย่าบอกว่านี่นะวงเล็บอยู่ข้างหลังอะ
ไม่มีหนี้อ่ะ
<laughs> โอเคตามสภาพนะฮะ ที่เขาแย่กันเล่นนะฮะก็โดยประมาณเอาความจริงฮะประมาณ นะเอาความจริง
ความจริงอ่ะไร่หนึ่งอ่ะ
ลงทุน
ลงทุน
ทั้งหมดสรุป
ทั้งหมด ฟางเนาะบางคนก็ซื้อบางคนก็ไม่ได้ซื้อเนาะ ก็ต้นทุนประมาณ นะ10,000 กว่าบาท
ประมาณ 10,000 กว่าบาท แต่เวลาขายในระยะเวลาถึงประมาณ2 เดือนครึ่งได้เก็บแล้วก็นับไปอีกประมาณ2 เดือน
4 เดือนถึง 5 เดือน
4 เดือนถึง5 เดือนหมด
หมดถ้าบำรุงดีต้นดี เก็บดี ได้
ได้ประมาณเท่าไหร่คร่าวๆ
ประมาณนะ200,000ได้อยู่
200,000เลยเหรอทั้งแดงทั้งเขียว
200,000 ทั้งแดงทั้งเขียวส่วนมากแถบนี้เขาจะเล่นเขียวอย่างเดียว
ช่วง 2 เดือนเนี่ยนะ ความรู้ของพี่นี่ถือว่าโอเคเลยนะฮะในการลงทุนประมาณ10,000นะฮะการรักษาดูแลอะไรก็ว่ากันไปประมาณ100,000มั่งนะฮะประมาณ 80,000มั่ง
น้ำสูบน้ำอีกหน่อยเนาะ
โอ้ถือว่าใช้ได้นะฮะขอขอบคุณในรายละเอียดในความรู้ตรงนี้นะฮะสรุปแล้วก็ลงทุนประมาณ10,000นะคร่าวๆแล้วก็ได้ประมาณ 80,000 ถึง 100,000 บาท ต่อ1ไร่นะฮะในการปลูกพริกอัมพวา นะฮะ สุดยอดจริงๆเลย
มันผักกาดลืน หวานผักกาด
เดี๋ยวเราไปดูกันฮะอีกสักนิดนึงนะฮะว่า โอ้ยร้อนจังเลยนะฮะนี่แหละอย่างว่าแหละฮะ ชาวไร่ชาวสวนนะฮะมัน เดือดใจเหลือเกินนะฮะถ้าปลูกแล้วมันขาดทุนนะฮะใช่ไหมฮะ อันนั้นที่เสียหมายถึงว่าดีดทิ้งไป
มีทิ้ง
มันเป็นยังไงฮะดีดทิ้งไป ฮะ มันเป็นยังไงเนี่ย
มันแมงมันจะเจาะ
เนี่ยนะ มันไม่เห็นเสียเลยพี่
มันไม่กล้ามาเอานะ
ฮะ
บ่ได้
เนี่ยยังดีอยู่เลยอ่ะ
มันจะไปเป็นที่นี่
อ๋อเขาเรียกว่ากุ้งเทียม ไหนมาดูที่ทิ้งอะ ที่ทิ้งอะที่โยนทิ้งอะ มันเป็นเพราะอะไรครับ พริกมันก็คือพริกโอ้นี่ไงกุ้งเทียม
เดี๋ยวเรา
ผิวไหม้ผิวอะไรพวกนี้นะ กลายเป็นไอ้พวกหนอนอยู่ในหรือเปล่าไม่รู้เนาะ น่าจะหนอนอยู่ในแหละ แมลงวันทองเจาะด้วย
แม่งคงจะประมาณนั้น
เขาเรียกเนี่ย แอนแทรคโนส หรือกุ้งแห้งนะฮะหรืออะไรพวกเกี่ยวกับพวก เพียว แมลงวันทองเนาะ แมลงวันทองสองใจมันเจาะเอา ตั้งแต่มีดอกนะฮะแล้วก็ฝังไว้พอเวลามันจะสุกหน่อยเรียบร้อยเลยใช่ไหม เน่า รู้แล้ววันนี้นะฮะของเสียด้วยของดียังไงอะไรแบบไหนป้องกันอย่างไร นะฮะออกเม็ดแล้วก็ทิ้งเปล่าไม่ได้เก็บอีกเก็บแล้วก็ต้องทิ้งอีกไม่ได้ขายอีกไม่ได้ตังค์อีกโอ้ยเครียด นะฮะนี่คือปัญหาหลากหลายในการทำการเกษตรปลูกพริก ในวันนี้ก็ถือว่าอะไรหลายๆอย่างก็น่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านบ้างละทั้งดีและทั้งไม่ดีนะฮะทั้งเสียงเพลงบ้างอะไรบ้างก็คักเข้ากันไปในสาระดีๆในการปลูกพริกนะฮะเพื่อให้ได้อรรถรสในการฟังเท่านั้นเองนะฮะสิ่งที่ดีก็ปะปนกันไปนะฮะว่าเนี่ยเรา ดีแบบนี้นะฮะ ดีแบบนี้เสียแบบไหนน้ำขาดตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนเมษายนนะฮะ ประมาณนั้นนะฮะถ้าน้ำดีนะมันก็จะไม่เป็นอย่างนี้นะฮะลูกแห้งลูกเหี่ยวต้นเหี่ยวต้นแห้งขาดน้ำอะไรแบบนี้นะฮะ นั่นคือจุดเสียและจุดดีจุดดีของหญ้ากันหญ้าได้ฟางข้าวเห็นไหมฮะ แต่น่าจะเป็นหน้าฝนนะปูวันนี้แต่ปูวันนี้อยู่หน้าฝนก็น้ำท่วมหมดแล้วเนาะ แปลงนี้ <laughs> แปลงนี้คิดว่าน้ำท่วมนะ น้าชัยเคยเห็นอยู่นะฮะเกือบพายเรือเก็บพริกนะฮะ มันไปออกเอาเดือน7เดือน8นะฮะฝนตกเรียบร้อยเลย นะนี่มันก็คงจะหมดนะฮะประมาณเดือน6นี่แหละเดือน7หมดแล้วก็ปลูกข้าวต่อไป นี่ถือคือวันนี้นะฮะ วิถีชีวิตของการปลูกพริก อยากให้ทุกท่านเป็นวิทยาทานในความรู้ในด้านการปลูกพริกในทุกเรื่องทุกราวที่น้าชัยได้กล่าวให้ฟังเล่าให้ฟังในวันนี้พร้อมกับภาพดีๆสวยๆและจุดด้อยจุดดีจุดเสียนะของการปลูกพริกแบบไหนนะฮะ ก็ถือว่าอยู่ในโครงการของ เกษตรนอกฤดูของคุณพ่อดร.ปรีชาไข่แก้วสนับสนุนโดยพรรคมิติใหม่นะฮะเรามาติดตามกันนะครับว่าพืชแต่ละตัวชนิดไหนพร้อมที่จะเอามาปลูก ในเวลาใด นะฮะแล้วก็เลือกชนิดไหนที่จะสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรนะฮะได้มีกินมีใช้ได้มีรายได้ที่มั่นคงและถาวรคุ้มค่าต่อการลงทุนใน1ไร่เท่าไหร่ ขายได้เท่าไหร่นะฮะจะได้เอาเงินจำนวนนั้นไปจุนเจือครอบครัวให้พอ กับการใช้จ่ายในครอบครัวนะฮะได้มีกินมีใช้มั่งมีสีสุขนะฮะไม่อดไม่อยาก ตามแนวทางของคุณพ่อ นะฮะโครงการปลูก พืชนอกฤดูของคุณพ่อดร.ปรีชาไข่แก้ว นะฮะสนับสนุนโดยพรรคมิติใหม่ครับ เดี๋ยวพบกันนะฮะเร็วๆนี้ครับ
ความปลอดภัยถือเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผม
สิ่งที่ดีๆนะฮะ
ผมถึงเทรดกับ FBS เท่านั้น เพราะเขาให้ความ
ได้พักไปแกงแล้วแมลงนี่เจ้าเที่ยงรอบหน้านะ พักเนาะ หมุนบ่อมา
นั่นภรรยาน้าชัยไปไหนอะไปดูพริกเหรอ ชมบรรยากาศไปด้วยนะ คุณพี่เขาก็เก็บหน่ออะไรนะ หน่อกะหล่ำเอาไปผัด เธอรู้บ้างไหมคนดี กี่วันเดือนปี ที่เรานั้นอยู่ห่างกัน แต่มีสัญญา ที่เรานั้นเคยผูกพัน ถึงอยู่ไกลกัน เรานั้นก็จะไม่ลืม บทเพลงที่เราเคยฟังร่วมกัน ทั้งเธอและฉันฟังเพลงนั้นพร้อมคำสัญญา ว่าจะไม่ลืมคืนวันที่มีคุณค่า ชีวิตที่ผ่านมา เราสู้ด้วยกันสองคน วันนี้อยู่ไกลเธอนั้นเปลี่ยนไปหรือเปล่า ฝากดินฝากดาว ส่งคราวไปถึงคนไกล ว่าใจดวงนี้ ยังรอเธอไม่ไปไหน จะนานเท่าไร ดวงใจดวงนี้ยังรอ เปิดเพลงของเรา ยิ่งฟังยิ่งเศร้าในใจ รู้ว่ายังห่างไกล มันเจ็บรู้มา คนดี ไม่อยาก